วันนี้เราจะมาแข่ง MVP กันระหว่าง แอดวี The Pet Lin Channel Jason และ Hybrid X กติกาคือทุกคนจะเล่นตัวอะไรก็ได้ นอกจากจะเป็นการแข่ง MVP ทุกคนยังจะมีการแบนให้คนที่เราไม่ชอบไปยืนบ่อเป็นเวลา 1 นาทีด้วย
ฉันขอใช้การ์ดทำให้ไฮบริดเอ็กเข้าป้อม1 นาที
โอ้ไม่นะนี่ฉันโดนกลั่นแกล้งอย่างนั้นเหรอ
ใครจะใช้ไซโลมก็คิดดีๆนะ
โอ้พระเจ้าช่วย
ไม่มีตัวเปิด map นะ
และใครที่สามารถได้ MVP ในเกมนี้ เขาจะได้เงินรางวัลไป 100,000 บาท มาเอาใจช่วยกันว่าใครจะได้เงินรางวัลครั้งนี้ไป และผมจะปกป้องเงินรางวัลของผมได้หรือไม่ ไปดูกัน และตอนนี้เราก็อยู่กับผู้เข้าร่วมแข่งขันเราทั้ง 4 คนแล้วนะครับผม
ว้าว
คนแรกครับแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับผมคือเอกไฮบิดเอกครับ
สวัสดีครับผมเมตาอูดครับ
ลุงอูด สวัสดีครับผมเดอะเป็ดครับผมจะไปชิงเงินรางวัล100,000ครับ
คุณได้100,000ไปผมหวังว่าคุณจะเอาให้แม่คุณนะ
ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
สวัสดีครับผมมิสเตอร์เจครับ ผมก็จะมาคว้า100,000นี้เหมือนกัน
คุณได้ลองกินช็อกโกแลตผมแล้วหรือยัง
โอ้ช็อกโกแลตคุณเมตาวีอร่อยมากเลยครับ
เรามาฟังภารกิจกันดีกว่า วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่น ROV ธรรมดา ผมจะให้ทุกคนแข่ง MVP กัน
ว้าว
โอเค แล้วตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันก็มีทั้งหมด 4 คนจะต้องมาเอาเงิน 100,000 บาทจากผมไปให้ได้ โดยทุกคนจะต้อง MVP ชนะผมให้ได้ คุณคิดว่าคุณจะทำได้ไหมครับคุณเดเป็ด
ผม คิดว่าผมน่าจะทำได้ครับเพราะผมน่าจะได้เล่นเลนกลางที่ผมถนัด
ถ้าผมได้จับ carry แล้วก็ผมก็เหมือนธานอส
เงินน่ะมันต้องเป็นของผมคนเดียวเท่านั้น
นายจะเอาไปทำอะไรเหรอไฮบริดเอ็ก
ผมจะเอาไปตีกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เซนเซอร์ครับเซนเซอร์ผมหวังว่าพวกคุณจะโชคดีนะในการเล่นครั้งนี้ ถึงวันนี้ผมมาแจก100,000ก็จริงแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนอ่ะแม่งทำไม่ได้หรอกทุยเอาละถึงเวลาได้ first pick แล้วใครจะเป็นคน first pick เพื่อน
ฉันคือเอลซู
เฮ้ยเมตาอูดนายเล่นเป็นด้วยเหรอ
ใช่แล้วเมตาอูด เอลซูโนหนึ่งยังไงล่ะที่ผมเลือกเอลซูมาเพราะผมตั้งใจจะเอามาซูมซูดลาทุกคนยังไงล่ะและผมก็จะได้ MVP ได้รับเงินแสนกลับบ้านไป
นี่มันตัวโกงเลยนะในการได้ MVP นายเลือกฮีโร่ได้ดีมากเลยนะเพื่อน
งั้นผมจะเลือกตัวที่ได้ MVP เก่งที่สุดในเกม ผมคิดว่าเกมนี้ผมกด UA มาเพราะผมคิดว่า UA เนี่ยเป็นตัวละครที่ทำไงมันก็ต้องได้ MVP อยู่แล้วในทุกๆเกมอ่ะผมคิดว่ายังไงเกมนี้ผมก็น่าจะได้ MVP ครับ
นายเดอะเป็ดนายรู้หรือเปล่าว่ากติกาของเรายังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพื่อน
แต่
ฮะมันมีอะไรอีกเหรอ
กติกาของเราเราจะมีบทลงโทษให้ทุกคนด้วยคือทุกคนจะได้ถือการลงโทษสามารถลงโทษคนอื่นได้1 ครั้งนั่นก็คือให้ไปยืนบ่อ1 นาที
ผมก็มีโอกาสโดนลุมลงโทษนะสิ
ก็เป็นไปได้นะเพื่อน ถ้านายทำตัวโดดเด่นเกินไปนะ
แม่งเอ้ยผมโดนขโมยวูของไปได้ยังไงกันผม มีตัวที่โกงที่สุดก็คือยีน่า ผมจะคว้าเงินรางวัลไปจ่ายหนี้ได้ครับผมคิดว่าผมจะเล่นวูคองครับเพราะวูคองนั้นเป็นตัวที่ผมถนัดมากที่สุดแต่แล้วผมก็โดนแย่งไปแต่ผมก็ยังมีความหวังที่ผมจะได้เงิน 100,000 บาทอยู่ครับ
เมตาวีเห็นไหมมันท้าทายผมอ่ะมันท้าทายมันเอาวูคองมา
สุดยอดเลย ฉันหวังว่าพวกนายจะทำได้นะ ขอให้พวกนายโชคดีกับเงิน 100,000 บาทของฉัน เพราะฉันก็เอาจริงในการเลือกนาครอสมายังไงล่ะ และนี่คือ skin ใหม่ที่โหดที่สุดด้วย
แพงไหมอ่ะเมตาวี
ก็ไม่เท่าไรนะ กดมา 1,500 ดอลลาร์เท่านั้นเอง
โอ้โหร้อยดอลลาร์
เราจะล่าเลยครับพี่
เฮียอะไรวะ เอาละฉันจะได้ที่หนึ่งแน่นอนเมตาวี
ฉันมีโบนัสให้คนที่เสียสละเล่น roam ด้วยนะ ถ้าหากนายได้ MVP ฉันจะเพิ่มให้นายอีก 20,000 บาท
โอ้โ
เฮ้ย
ว้
หดีใจจัง
จริงวะเนี่
าว
เลย
ย
เพราะพวกนายไม่ยอมเล่น roam ไงล่ะเพื่อน
แต่เกมไหนที่มี UA เกมนั้นน่ะ UA จะ MVP นะ
แต่ฉันขอบอกก่อนนะ ถ้าหากเราแพ้เงินรางวัลจาก 100,000 บาทจะเหลือเพียง 5,000 บาททันที
เฮ้ยทำไม
ว้าว
โอ้โหลดเยอะจังวะ
มันลดเยอะจังอะ
เอา
เดี๋ยวนะ
พี่
5,000 ก็เอา
ได้หมดเพื่อน แต่นายต้องแย่ง MVP ฉันให้ได้นะ
เอาคนด้วย เอาคนด้วย
นายอย่ามากามแถวนี้
ฝั่งตรงข้ามดูเหมือนว่าจะรู้จักนายนะ
เอ้ย
เมตาเอก
เขาทักทายนายอ่ะ
ใช่ครับคือพอดีผมดังไงแค่นั้นแหละ
เอาหน่อยเมตาเอก
นี่นายดังที่สุดแล้วงั้นเหรอโธ่ไม่นะภารกิจของนายคงจะยากขึ้นนะ
ยอดเลย
เพราะฝั่งตรงข้ามคงจับจ้องนายนะเบต้าเอก อะไรเบต้าเอกวะ
ยอดมากเจสัน
เฮ้ยจัดเลยจัดเลยเพื่อนบน
โอ้ฉันโดนยิงหนึ่งดอกละ
ดูดไงไงล่ะเพื่อน
เมตาวี นี่ดอกที่สอง
คุณมาทำไมเนี่ยคุณมิสเตอร์วี
การได้ MVP ที่ง่ายที่สุดคือการ spam damage spam damage
ผมมาเอาเงินครับผม
คุณทำให้ผมช้าลงนะครับ
เข้าไป
ผมไม่คิดว่ามิสเตอร์วีเขาจะทำกับผมอย่างนี้นะเขาขึ้นมาดูดเลเวลผมทำให้ผมเลเวล4ยากมากเขาทำเพื่อใคร
ผมกลัวคุณจะได้ MVP ไง
ผมพยายามจ่าย damage อยู่
นายดูนี่สิเมตาวี
มึงเรียกเฮียอะไรนักหนาวะไอ้สัส
เม็ดมันจะแย่ง
แบบนี้มันแย่
มันจะ
ฉัน
เฮ้ยตัวนี้แหลมตัวนี้แหลม
ตายแล้วแล้ว อีกกี้มันคือซาก
แหลม แหลมแหลม
ฉันโดนอะไรอ่ะดูสิ
เฮ้ยเชี่ยเกือบทัน
เมตาวีดูซะ
กูดูแล้ว
มันครึ่งหลอดเลยนะ
ดีมากเพื่อนนายเป็ดนายคิดว่าใครจะเป็นคนได้
วิธีของโลมครับคือการรับ damage นะ
MVP เกมนี้วะ
ฉันคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เจสันจะได้นะเพราะเจสันโจมตีระยะไกลและเดินไปได้ทุกที่
spam damage อย่างเดียว
แล้วนายไม่คิดว่าไอ้เฮียนี่ก็พูดคุยอะไรวะไอ้สัตว์ลงไปหามันดีกว่าเพื่อน
ลิงขึ้นไปนะ
นี่ไงนี่ไงพี่ตัวปั๊ม
ลิงมันขึ้นไป
damage เราตัวปั๊ม damage เรา
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิโอ้ยฉันรับ damage ไอ้เฮียนี่ซูมอยู่
ฉันมาแล้ว
ซูมโดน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 
อุ้ยสวยสวย
เสีย flicker
เสีย flicker เสีย flicker
โดนโดนตายแล้วจะตายแล้ว
เปียวนะเปียวมังกรเฮ้ยบูของมาเพื่อน
ลิงจักจักลิงจักจักลิงจักจัก
แล้วจะตายจะตายโอ้โห
<laughs>
จัดลิงอยู่อ่ะเพื่อนมาหน่อยได้ไหม
สวย
กูหลังเจ็บมาก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มันจะแตกแล้วเมตาวีนี่
ระวังด้วย
เรียบร้อยเพื่อนฉันไม่เล่นละกัน
ไม่เราเสียเจสันไป
สวย
ฉันตาย
ฉันได้คิวนะ
ตาย
มีคนแอบตายอยู่ข้างบนน่ะเพื่อน
ได้คิวนะ
ฉันไม่เลเวล 4
ฉันได้คิวมันแล้ว
ผมโดนเจตนาทิ้ง
คุณเข้าไปลึกเกินเพื่อนและนั่นมันคือแผนของฉันเองไงล่ะที่ปล่อยพวกนายตายตรงนั้น
ฉันไม่เลเวล4ได้ยังไง
นายกากยังไงล่ะเมตาเอก
นี่มัน แผนของนายร้ายกาจจริงๆ
เราว่าเราไปเอา Dark Slayer กันดีไหมเพื่อน
ตรงกลางมันเยอะกันมากเลย
นายเห็นนี่
ฉันว่าฉันจะต้านมันไม่ไหว
ไฮบริดเอ็กมันทำตัวเกรียนอยู่เพื่อนโธ่
สวย สวย
นายจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะนี่มันคือในป่าฉันนะเพื่อน
มาก
มันเอาบูตายไปแล้วน่ะ
มังกรไหมพี่
มังกรเธอช่วยฉันด้วยฉันจะรีบไปทำอย่างอื่นน่ะ
โอ้ว้าวไม่นะว้าว
ทำอะไรนะ โอ้นายทำอะไร
นี่มึงรายการอะไรแล้วเนี่ย
สถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยนะตอนเนี้ย
โอ้ มันมาอีกแล้วนะแหวนน่ะนายเห็นไหมเมตาวี
ตรงกลางมันเยอะมาก
เรากำลังมา
โอเค โอเคฉันซูมแล้ว ยิงไปแล้ว
ซูมพ่อมึงโคตรไกลเลยเฮีย
ฉันไปอยู่
ผมพยายามยิงแวนแล้วนะครับแต่มิสเตอร์วีก็ไม่ยอมลงมาช่วยผม
มึงเป็นปะเนี่ยโอ้ยโอ้
หลังมันเจ็บมาก ลมมันกำลังจะตาย
ย
ลมมันแรงมากเลยเมตาวี
นายใช้ skill ฉันได้ 2 kill แล้ว
ไม่อยู่ไม่อยู่
เฮ้ยเอลสูแล้วโคตรไกลเลยเพื่อนโอ้โหซูมคลิปมึงบ้าเลยเปล่าเพื่อน
ทุกคนลืมอะไรหรือเปล่าถ้าแพ้เงินรางวัลมันลดนะ
ฉันว่าฉันได้ assist เยอะ
จาก 100,000 เหลือ 5,000
ฉันว่าฉันได้ assist เยอะฉันจะได้
จาก 100,000 เหลือ 5,000นะ ลิงมันจะตาย
ฉันได้สองฉันได้สอง
โอ้ไฮบริดเอกได้2ตัว
ฉันขอใช้การ์ดทำให้ไฮบริดเอ็กเข้าป้อม1 นาที ตอนแรกอ่ะผมมาได้2 kill ก่อนใครเพื่อนเลยนะแต่ไม่มีใครสังเกตเห็นแล้วอยู่ๆน้องเอกก็ได้ double kill ขึ้นมาผมเลยคิดว่าน้องเอกเนี่ยเป็นตัวการอันตรายผมเลยใช้ใบของผมอ่ะในการแบนน้องเอก1 นาที
โย่สุดยอดตอนนี้4นาทีกับอีก15วิไฮบริดเอ็กจะออกมาได้อีกที5นาที15 วินาทีนะครับ
โอ้โหมันจะตายแล้ว
โอ้ไม่นะนี่ฉันโดนกลั่นแกล้งอย่างนั้นเหรอผมทำผลงานได้ดีเขาเลยจับจ้องมาที่ผมผมรู้สึกเสียใจกับเพื่อนๆร่วมทีมที่เขาอิจฉาในการเล่นของผมครับ
ถูกต้องแล้ว <laughs> นายสามารถใช้คืนได้แต่นายต้องรอแบบใช้พร้อมกันไม่ได้ปะ
โอ้นายใช่
ใครจะใช้ใส่ลมก็คิดดีๆนะไม่มีตัวเปิดแมปนะ
โอ้พระเจ้าช่วย
ฉันโป skill อยู่
โอ้ย
ต่อเข้าไปพี่ต่อเข้าไปเราจะได้ MVP
ไฮบริดเอ็กนายยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นน่ะนายไม่คิดจะช่วยอะไรเลยเหรอเพื่อน
ไม่สามารถทำอะไรได้เลยฉัน
มาก โอ้จริงๆ
ยืนต้องยืนติดป้อมอีก15วินาทีเท่านั้น
โอ้ ไม่นะนายโดนกลั่นแกล้งจากใครเหรอเพื่อน
โดนกลั่นแกล้งจากเดอะแปด
มันเป็นผลดีต่อฉันนะเพราะว่าฉันจะได้ MVP ในเกมนี้ยังไงล่ะ
แต่นายทำตัวเด่นเกินไปเองอะไฮบริดเอ็กฉันก็ช่วยอะไรนายไม่ได้นะ
โอ้ ไม่นะ
เราควรจะมีสกอร์เพิ่ม
และตอนนี้5นาที15วิเลยมาแล้วนะไฮบริดเอ็กก็ได้ทำการเดินออกมาได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยอะ
การมีคนกำลังจะตาย
มีคนแอบปั๊ม damage ยูเอมันปั๊มรัวๆเลยมันแหลมแล้วเพื่อน
นี่แหละ นี่แหละ
ลิงแหลมมากโอ้มีคน
เมตาวีโอ้สุดยอด
ร่วมในไฟนั้น
ไออูดเอ้ยแก last shot ฉันแกกลับไปเป็นอูดเถอะฉันขอสาปแก1 นาทีสำหรับเอลซู
ฮะ
ผมเห็นว่าลุงอูดเขาเล่นเอลสูใช่ไหมแล้วตัวมันนะทำ damage ได้ง่ายผมเลยแบนเขา1 นาทีครับ
เอล
กลับบ้าน
1 นาที
กดกลับบ้านเราจะเริ่มนับตอนถึงบ่อแล้วนะ
2,000 years later.
เย่เย่เย่ตอนนี้
ไออูดกูสั่งมึงกลับบ้านไอ้เหี้ย
ฉันกำลังกลับละเมตาวี ฉันโดนสาปเรื่องอะไรฉันไม่เข้าใจ
นายหน้าเหมือนอูดไงล่ะเพื่อน
นี่มันแค้นส่วนตัวชัด
เย่เย่เย่
ๆเฮ้ยสวยมาก
แต่ป้อมล่างฉันกำลังจะแตกนะเมตาวี
เรื่องของมันเพื่อน
ฉันออกไปไม่ได้เหรอ
โอ้ฉันแหลมชิบหายแล้ว ว้ายกูเสียเงินแน่เลยกู
โอ้ไม่ ป้อมฉันแตกแล้วโอ้ไม่
เฮ้ยมีคนจงใจทิ้ง
โอ้ตอนนี้สถานการณ์แบบเดอะเป็ดแบบเอาเรื่องเลยอะ
ฉันออกมาได้แล้วใช่ไหม20แล้วนะเพื่อน
ยังโอ้มึงออกก่อนเวลาปรับฟาว เดินกลับไปแล้วเดินออกมาใหม่
โอเคโอเค
เหมือนอูดแล้วยังทำตัวเป็นอูดอีกไม่ได้นะเพื่อน
ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่ผมจะต้องออกไปเฉิดฉายแล้ว
ลุงอูดอะแม่งแอบออกก่อนเวลาเว้ยแต่ผมมาจ้องนาฬิกาอยู่ไม่เนียนเลยกลับไปเป็นอูดเถอะมึงอะทุย
โอ้ไม่นะ
โอ้ตอนนี้สถานการณ์แบบเดอะเป็ดแบบ เอาเรื่องเลยอะ
มันนำอยู่เนี่ย
เอาล่ะเอาล่ะฉันมีโอกาสได้ MVP สูงมากเลยนะตอนนี้ฉันมีโอกาสได้ MVP สูงมากฉันฆ่าไป4 kill แล้ว
งั้นก็จัดมันสิเจสันรออะไรล่ะ
งั้นก็กลับไปอยู่
ยีน่ามัน4 kill ได้ไงเนี่ย
โอ้ไม่ ฉันโดนแต่ผู้คนกลั่นแกล้ง
ก็นายทำตัวเด่นนะนายต้องกลับแล้วเริ่มนับตอนที่ถึงบ่อนะ กลับบ้าน
เงินแสนต้องเป็นของฉันน่ะ
อุ้ยตรงนี้มันเยอะมากไม่
จริงนะฉันบอกก่อน
ช่วงกลางเกมนี้ฉันไม่น่าตายเลย
อย่าลืมนะถ้าแพ้เหลือ 5,000 นะ ฉันว่าเรามาช่วยกันเอา Dark Slayer ไหมแต่ไม่ได้แล้วแหละฉันว่าสถานการณ์ไม่ดีเลยอ่ะฉันอยากได้ Dark Slayer เพื่อน
เดี๋ยวผมไปโซนให้พี่
ฉันเกิดแล้วฉันกำลังไป
เฮ้ยผมขอใช้การ์ดได้ไหมครับ
ต้องออกมาก่อน
ต้องออกมาก่อนเพื่อน
โอเคครับอีก2วิครับ ผมออกมาแล้ว ผมขอใช้การ์ดครับเดอะเป็ดอยู่บ่อครับ
ไม่ นี่มันช่วงสำคัญกลางเกม
ที่ผมเลือกแบนเดอะเป็ดเพราะว่าเขาเป็นตัวตั้งตัวตีที่ทำให้คนอื่นนั้นหันมาสนใจผมมากเกินไปผมเลยไม่ชอบหน้าเขาผมก็เลยสั่งแบนไป1 นาที
<laughs> ผมว่าน้องเอกทำตัวเองหรือเปล่าครับ
มันไม่อยู่พอ
เรียบร้อย
ไฮบริดเอ็กแกนี่มัน
ปั๊ม damage ปั๊ม
นี่แหละครับมันเป็นช่วง
นาย
damage
เวลาที่เราเอาคืนทุกคน
ต้องกลับดิ เดี๋ยวไปจะออกมาได้อีกที10 นาที2 วินาที
ฉันต้องรีบทำคะแนนแล้วล่ะมิสเตอร์วี
ใช่เราต้องรีบเอา creep ให้หมด
สกอร์ของไฮบริดเอ็กไปไกลมาก
ฉันเห็นมีลิงอยู่ตรงนี้
ฉันขอเอา creep ก่อนละกัน
แล้วฉันจะตายโอ้โห ฉันเสีย flicker ยังไงล่ะ โอ้โหไม่เอามาเอามัน
ฉันจะเอา creep แล้ว
โอ้โหไอ้เมตาวูดลานกูอีกแล้ว
ว่าเพื่อน ไม่ ฉันไม่ได้ลัด
ตายซะ
โอ้ my god
จะตายเองตายเองเลยไอ้ควาย
โอ้ไม่นะ
วีโหดจังเลย
ฉันฆ่าแกเอง
เมตาวี
เขายอมทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เสียเงินแสนเลยว่ะ
ใช่วะ
แต่เขาไม่ได้ทักคิวเลยนะเมตาวีน่ะนายดูสิ
ฉันก็ตัดกำลังแกไปก่อนไงล่ะเพื่อน
ฉันลาด
โอ้
เอ้ย
ไฮบริดเอ็กลานฉันอยากจะบอกว่าสกอร์ไฮบริดเอ็กนำมากเลยนะเพื่อนเราต้องทำอะไรกันสักอย่างแล้วแหละ
สวยว่ะ
ไม่ได้แล้วฉันต้องสกัดดาวรุ่ง
ใครยังเหลือการลงโทษอยู่บ้างเนี่ย
ฉันยังเหลือการ์ดยังไงล่ะ
เฮ้ยจัดสิเพื่อน
ฉันขอสั่งให้ไฮบริดเอ็กอยู่ในบ้าน2 นาที <laughs> ถึงเวลาที่ผมจะใช้การ์ดแล้วล่ะขอแบนไฮบริดเอ็ก
นี่พวกนายจะแกล้งฉันอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
มันเด่นสุดแล้วอ่ะ
และฉันลืมบอกนะ
แม่งเอ้ ย
ฉันลืมบอกว่าถ้าใครสั่งคนสุดท้ายคือเก็บมานานอ่ะจะได้2 นาทีเพื่อน
เดี๋ยว ไม่ใช่แหละ
เลย
โอ้พระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ยมันคงจะมีแต่ชื่อฉันในเกมนี้หรือยังไงเนี่ยเงินรางวัล100,000ของฉัน
แล้วมิสเตอร์วีไม่ได้บอกเนี่ยว่าคนสุดท้าย2 นาที
รายการกูว่ากูจะทำอะไรก็ได้เว้ย <laughs> ตอนนี้10 นาที 38 วินายจะออกได้ที
อุ้ย
สวยมาก
12 นาที38 วิเพื่อน
What the fuck นี่ฉันโดนรวมๆ4 นาทีเลยอย่างนั้นเหรอ ให้
สวย
โอ้
ตายเถอะ
เพื่อน
โหสถานการณ์ตอนนี้ไฮบริดเอ็กน่าจะได้ MVP ยากมากนะ
100,000ต้องเป็นของฉันยังไงล่ะ
ถึงเวลาของพวกเราแล้ว ระวังด้วย
ฉันได้แต่ภาวนาให้ถึง12 นาที 20 วิสักทีไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะถึง
นี่มันชิงเงินรางวัล100,000เลยด้วย
มันช่างยาวนานเหลือเกินเวลา1 นาที2 นาทีเนี่ย
นายจะออกได้ทีตอนกี่โมงนะ 12 นาฬิกา
ตาย ตาย ตายซะ
12.38
ฉันโดนไล่ไม่
สมน้ำหน้า
MVP ต้องเป็นของฉัน
แต่ตอนนี้สกอร์ไฮบีเอก็ยังนำอยู่ดีว่ะ
โอ้พระเจ้าเวลามันช่างเดินช้าเหลือเกิน
สกอร์ไฮบริดเอ็กแม้ว่าจะโดนขังแต่สกอร์ของเขานั้นเวอร์เหลือเกินและเงินของเขาขนาดเขาโดนขังเงินยังที่2ไอ้พวกน่าสมเพช
แต่ว่า
โอ้พระเจ้าเวลามันนานเยี่ยงนี้ 2 นาที
ทุกคนอาจจะลืมดูไปว่ามิสเตอร์วีตอนนี้ก็ช่วย7เลยนะ
โอ้ my god แต่กูฆ่าศูนย์ไอ้เหี้ย
เอาล่ะฉันเหลือเวลาแค่35 วิเท่านั้นฉันก็จะได้ออกไปแล้วและเขาก็จะไม่มีการ์ดกันหมดแล้วด้วยถึงเวลาที่ฉันได้เฉิดฉาย
ฉันไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้นหรอกไฮบริดเอ็ก
ฉันได้ตัวหนึ่งแล้วเพื่อน
เอ้ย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 ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
ถ้า ขัดขวางมิสเตอร์วี
2 ตัวว้าวฉันเกิดแล้วเพื่อน
การเงินบ้าอะไรทำไมมันถึงมี 12,000 ขนาดนั้นล่ะ ผมว่าเกมนี้ไงผมก็ได้ MVP แน่ๆเพราะน้องเอกก็โดนแบนบ่อย และที่สำคัญนะ ผมอ่ะก็ยังทำ damage ได้เยอะมาก แต่ว่าทุกคนอยู่ๆอ่ะผมเปิดไปดู Chicken V อ่ะมีเงินเป็นหมื่น สกอร์ตอนแรกแค่ 026 เอง แต่ไม่รู้เขาไปทำอีท่าไหน
เขาไปทำอะไรมาเขาปั๊มหรือเปล่าเฮ้ยดูเงินมิสเตอร์วีดิมันขึ้นมาได้ยังไงวะ
ที่แอดวีเขาเงินเยอะขนาดนั้นน่ะนี่คือยังไม่รู้อีกเหรอคือพวกคุณจับจ้องมาที่ผมแต่คนนั้นน่ะเขาฟรีกับผมอีกไอ้พวกโง่เอ้ย
ก็รอจากสร้างพวกเรายังไงเลยล่ะ
อีก12 วิ
ทำไมเงินกูเยอะจังวะเพื่อ้น
เย
แหวนกำลังจะตาย
ฉันหลุดพ้นออกมาแล้ว
ไม่ลิง
ฉันได้อีกแล้ว
โอ้ my god
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
ฉันจะปกป้องเงินแสนของฉันให้ได้เพื่อน
ในที่สุดฉันก็สามารถออกมาได้
โอ้นายไม่มีมันได้หรอก
ปั๊มกัน support
ระวังนะไฮบริดเอ็กจะออกมาได้ใครยังเหลือการ์ดอีกไหม
หมด
ไม่เหลือแล้ว
ฉันยังไง
แล้ว
ไม่เหลือแล้ว
ล่ะ
อย่าลืมฉันมีการพิเศษยังไงล่ะเพราะฉันเป็นคนจัดรายการนี้
ไม่มีใครมีการ์ดนะครับ เดี๋ยว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะ ถ้ามันแน่จริงอยู่ไม่ได้
เดี๋ยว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  ให้ผมออกเกมเลยไหมให้ผมออกเกมเลยไหม
มึงใช้เอ็กโซเดียเหรอ
ไม่ มันมีอีกการ์ดหนึ่งถ้าหาก
ให้ผมออกเกมเลยไหม
อะไร
สี่คนเห็นพ้องต้องกันอ่ะเราจะสามารถ <laughs> คือเป็นการ์ดแบบสามัคคีไง
อ๋อสี่คนเห็นพ้องต้องกันน่ะได้สิ
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวค่อยใช้มัน
ไม่ได้
ยังไม่ถึงเวลาใช้มันจะใช้ได้ทีหลัง15นาทีหลัง Dark Slayer เกิด
อ๋อ
การ์ดนั้น
โอ
อ๋อ
ถึงมีผลเพื่อน
เคการ์ดเอ็กโซเดียในการรวมร่างห้าร่างใช่ไหมล่ะสวัสดีเอ็ม
ชอบ โอ้พระเจ้าช่วยนี่มันอะไร
โอ้ฉัน
เฮ้ย
กัน
solo queue อยู่ข้าง
ทำไม
เฮ้ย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 
บน
นาคอสโหดมาก
โอ้ชีตมันยกศอกสยองกลืน
อุ้ยฉันปาดแรงมากเพื่อนดูดิ triple kill เพื่อน
จะยิงมันไม่ตาย
โอ้
ไม่ ทำไมเขาได้ง่ายจังวะ
ไม่นะ
ไอ้เจสันไอ้เชี่ย นายมาลาฉันได้ไงวะไอ้ควาย
เฮ้ยปล่อยป้อมตีปล่อยป้อมตี
ทำไมคุณพูดถึงผู้เข้าแข่งขันแบบนี้
ฉันตีป้อมอยู่ยังไงล่ะเมตาวี
จบเกมเลยฉันก็ได้ MVP อ่ะจบเลยก็ได้นะเพื่อน
โอ้พระเจ้าช่วย
ฉันขอใช้การ์ดอีก4คนพวกนายเห็นด้วยไหม
มันอะไรกัน
เห็นด้วย
ยังไม่ถึง 15
พี่ไป
ฟ้า
นาที
อะไรนะ
ขอให้เมตาวีเดินเข้าป้อมมัน
อะไรใช้ได้หลัง15นาทีไอ้อูด
นี่ไง15นาทีไงรอก่อนไง
ยังไม่ถึงถ้านายใช้ก่อนถือว่าการ์ดฟาวแล้วการ์ดนั้นจะสนองคืนนายนายต้องเดินกลับป้อมไป 1
ไอเย็ดแม่
นี่มันพลังเจ้าของรายการแล้วเฮ้ย
นาที
นายบินหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไฮบีเอ็กมันลาดมาฟ้าฉันไป
ฉันขอลามาฟ้านายอ่ะ
ไอ้เหี้ย
นี่มันสงครามการเมืองชัด
กติกาหัวควยอะไร
การ์ดนั้นฟาวแล้วเพราะว่าเมตาอูดใช้มั่วเวลาการ์ดแบบ fail ไปแล้ว
What อะไรอะ
ๆระวังด้วยเยอะมากทุกคน
โอ้ไม่นะนี่มันอะไรกัน
ฉันเคลียร์คลิปอยู่
ปั๊มซีซีเพื่อนปั๊มซีซี
อ้า
ลิงมั่วเสร็จฉันละ
เฮ้ย
โอ้ยไม่อีกกี้อีกเวน
โอ้พระเจ้า
อย่าทำ damage ให้พี่วีรับได้ไหม
ฉันแรงมากตอนนี้ ฉันเหมือนจะได้
พี่วีรับเสร็จแล้ว
หน้าอยู่ฉันอยู่เลนหน้าฉันอยู่เลนหน้า
ฉันได้กลิ่นว่าฉันจะได้ MVP เพื่อนไปเอา Dark Slayer กันไหม
โอ้ไม่นะ
ไปบวกบวก
ไม่
เจอเลยก็ได้
ครับป้อม บวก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 เร็ว
เมตาอูดโดนนายควรปล่อยเมตาอูดตายนะ
ปล่อยตายปล่อยตาย
ฉันไม่ตายหรอกเพราะฉันมีนี่ยังไงล่ะ
นี่ไงไอ้ มันแข็งใครได้ฉันได้
อุ้ย
นายจะจบก็ได้นะ
โอ้ what the heck
นายจะจบหรือนายจะไปต่อฉันให้โอกาส
ฉันจะซูมซูด
ฉันว่าเราไป
นี่ยังไงล่ะ
ถ้าจบตอนนี้ฉัน MVP
อย่าเพิ่งจบ
โอ้
อย่าเพิ่ง
แน่ๆ
ไม่
จบอันนั้นมันเงินแสนเลยนะ
อย่าเพิ่งจบ อย่าเพิ่งจบเราจะพลาดเงินแสน
ฉันยังไม่จบ
โอ้ไม่นะ
เมตาอูดนายกำลังยิงป้อมกันเหรอ
ปล่อยมันออกมาเคลียร์
ฉันเลงป้อมละ
ปล่อยมันออกมาเคลียร์
โอ้ไม่พระเจ้าช่วยฉันกำลังจะตาย
อย่าเชียร์คี
ฉันให้พวกนายเลือกเพื่อน
ฉันเลงอยู่
เราไปเอา Dark Slayer กันดีกว่าเมตาอูด
โอเคไปกันเลยแมตตาวี
ฉันตี Dark Slayer อยู่เพื่อน
ฉันกำลังวิ่งไปยังไงล่ะ
หวังว่านายจะไม่วางแผนอะไรนะ
โอเคแผนไม่มี มีแต่หน้าตาที่ดีไปวันๆ
มีเวลา 15นาทีแล้ว
โอ้ไม่ ฉันโดน Dark Slayer
นายตีเลยฉันช่วยอยู่
ไม่นะ
พวกมันมาแล้วพวกมันมาแล้ว
สวยมาก
ระวังด้วย
ระวังด้วยเจสัน
โอ้พระเจ้าโอ้พระสงฆ์ พระนเรศวร
ผมต้องปั๊มซีซีเข้าไว้ทำซีซีเข้าไว้
โอ้ยกิลเดอร์น่ากลัวมากเลยอะ
ฉันกลับไป ฉันต้องเลือดน่ะ
ทำซีซีเข้าไว้
ลิงจะตาย
เย้
ทำไมถึงได้อีกแล้วนะ
legendary ไอ้เมตาอูดมึงหลับเหรอไอ้ควายเขาปั๊ม damage กันอยู่
ฉันดูดเลือดอยู่ยังไงล่ะ
ระวังลิงด้วย
ฉันได้ไปหนึ่งโป๊ะ
ขอบใจนะ
เอ้ย ไม่
ไม
ขอ่บใจอีกที
ตายซะตายซะ
โอ้ไม่นะ
ฉันติดเคี้ยว
เอามานานฉันหมดแล้ว
เชี่ยเลือดฉันหมดอ่ะ
ไม
ข้างล่างเขาปั๊มกันมัน่มากเลยอ่ะ
โอ้
นายอย่าลืมนะสกอร์ไฮบริด X 723นะ
ยาฮ
ฉันยังไม่จบหรอกูเพื่อน
นายจะไปช่วยมันเหรอ
อย่าจบนะพวกเรา
ออกมากันป้อมสิไอ้พวกเลว
ว้า
เงินแล้ว
ย
ป้อมเนี่ย
เงินแสนจะไปทำใคร
คิดว่าใครจะได้ ฉันคิดว่าฉันได้นะ
ฉันคิดว่าฉันอุตส่าห์ play safe นะ
ผมคิดว่าผมก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะผมได้ assist เยอะมาก
ว้า
ผมคิดว่าผมโดนกลั่นแกล้ง
ยฉันได้กันแล้วเพื่อน
โอ้พระเจ้า
โอ้ my god พวกเราอดเงิน 100,000อย่างนั้นเหรอ
ฉันโดนกลั่นแกล้งไม่นะ
พวกนายมันกระจ้อกจริงๆเลยเพื่อนโอ้ไฮบริดเอ็กนายช่างกระจอกอะไรอย่างนี้
โอ
ฉันโดนกลั่นแกล้งฉันโดนไป4
ขอใหม่ได้ไหม
นาทีให้ตายเถอะโรบินอูด
โห ผมตกไปอยู่อันดับ3อ่ะผมคิดว่าผมจะได้ซะแล้วแต่ว่าต้องยอมให้ Chicken V จริงๆผมอยากรู้จริงๆว่าทำรายการมาเพื่อแจกใครวะเนี่ย
โอ้ไม่เงินรางวัลผม100,000อดได้เลย
ผมคิดว่าถ้ามีอีกครั้งหนึ่งในคราวหน้าผมจะไม่ทำตัวเด่นแบบนี้เด็ดขาด
ก็ต้องขอบคุณไอ้เพื่อนโง่ๆด้วยนะที่มาร่วมรายการที่มันไม่มีวันเป็นไปได้แกไม่ทันเหลี่ยมฉันหรอกกระจอกทุยกากอูด
ไอสัตว์